ตอนอยู่เดี๋ยวแต่ว่ามาบัดนี้นะมันเป็นทรงแล้วบัดนี้ เป็นห้องเนาะ
แม่
หนึ่งสอง
นี่ก็สามอยู่ได้นี่
สาม อยู่พุ่นน่ะ ห้องน้ำทางผลพี่น้องเลย สบายดีสบายดีสวัสดีคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเอ๋ยทักทายสบายดีคือเก่าเด้อเนาะอ่าอยู่ในบรรยากาศยามเที่ยงพี่น้องเอ๋ยตอนนี้กะทั้งสร้างเพิ่นกะกำลังอ่ะนะ เอาแป้นลมบ่หรือแป้นนี่แป้นทรายบ่พี่น้องเอ๋ย <laughs> เพิ่นกำลังใส่แป้นอยู่เนาะอยู่ทางอ่าเทิงเพิ่นแหละพี่น้องเอ๋ย อ่าก่อนไปกะแม่น้องมินตาต้องขอขอบคุญขอบคุณนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนที่เข้ามาติดตามและกะหับชมแล้วก็ให้กำลังใจแม่น้องมินตาตลอดมาเนาะถ้าว่า อ่าพ่อแม่พี่น้องคนใดที่ยังบ่ทันได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องมินตาในเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะมื้อนี้ก็มาอัปเดตเฮือนซ่านบ้านซองทางอะนะ อ่าครอบครัวของ อ่าแพรว่าเพิ่นคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ๋ยเพราะว่า อ่า เพิ่นก็กำลังสร้างเฮือนเนาะตอนนี้ก็ได้กำลังบุกเบิกพี่น้องเอ๋ยทั้งสร้างเพิ่นก็สองคนหนึงแต่ว่าเราก็เฮ็ดเก่งได้พี่น้องเอ๋ยถือว่ารวดเร็วทันใจอยู่แม่น้องมินตามาอาทิตย์ก่อนพูดน่ะเพิ่นยังก่อแอวอยู่เนาะแต่มาอ่าบัดนี้แหละเพิ่นขึ้น จอดเสื่อมอีสังเรียบร้อยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ๋ยแต่ว่าอาทิตย์ต่อไปนี่จักว่าเพิ่นสิโมงบ่จักพี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่าโอเคพี่น้องเอ๋ยเฮาไปติดตามรับชมนำกันเด้อ
บัดเฮ็ดนะ
เป็นจังใดอันน่ะแม่แพ้ว่าถือใจคักบ่
ถึกใจแล้ว
ถือใจคักแล้ว ยังไม่ได้แล้วได้นี่พี่น้องเอ๋ย <laughs> อันนี้นั่น ห้องทางใต้นี่จังใดแพ้ว่า
เรือนครัว
เป็นเฮือนครัว
โดย
อืมไปบานอ่าตะ เป็นเฮือนครัว ก่อนสิเมื่อพี่น้องเอ้ย <laughs> มาเยี่ยมเลาะกระคักอีกก่อนบาทนึง
สิได้อันให้ทั้ง สาวไพวาหรือว่าแม่มินตาเพิ่นแนะนำพี่น้องพี่น้องเอ้ยว่า ห้องนอนอยู่หม้องใดเนาะห้องครัวอยู่หม้องใด ไปเบิ่งใกล้ๆก่อนพี่น้องเอ้ย
สร้างเพิ่นสิขึ้นเชื่อม
โอ้ คือไปใส่แป้นของชาย แดดอะลิ
อ่าเพอเดอร์สีหยังก็นี่นะ สีสีทะเลเนาะสีเย็นตาเด้
สีทะเลบ่เนี่ย
ฮะสีทะเล
อีแม่นะ
<laughs> สีเขียวมันคือแบบนึงสีเข้มกว่านี้
สีทะเลนี่นะ
เขียว เขียวมันสิเด็กสีเขียวนี่เจี้ยมันนี่
นี่บ่สีทะเลนะ
<laughs>
สี
นี่
เขี
เจี๊ยบมันสีเขียว
เออ แม่น
แต่อันนี้มันสีทะเลนี่เห็นแล้วบ่
มันมีทะเลดอกบ้านเฮามีแต่สี
งาม
สีเย็นตาสีทะเล
<laughs>
ที่ไว้ทางเฮา
เฮาก็มักเลยสีนี่นะ
เนาะ
แผ่นเท่าใดก็แผ่นนี่นะ
เจ็ดร้อย
เป็นมะ แผ่นหนึ่งเจ็ดร้อยบาทเป็นมัด
บ่สี่สี่ห้าอันเจ็ดร้อยห้าสิบ
เออสี่ร้อย เออไปเลย
เจ็ดร้อยเต็มนี่แหละ
อ๋อไป
เบิดสามพันชื่อมันนะ
อื ม
งามอยู่เนาะสีเนาะ
อันมอง
มันสิหุ่งเด้มันสิหุ่งดีเด้
นี่เด้พี่น้องเลยอันนี้เป็นห้องโถงเนาะ
อืมระเบียง
หึ
แต่อันนี้หันระเบียงอันนี้ห้องโถง
ระเบียง
ระเบียงได้ตัวนี้ ระเบียงเด้เพื่อได้สิ
บนกายก็ได้คือ
อืม บนย่างเข้าไปนะ
บนย่างเข้าไป
แม่น
โอ้พี่ว่าห้องโถงนะ
อันนี้ห้องโถง
พี่พี่ได้พี่น้องเลย <laughs> เอออันนั้นน่ะเป็นขั้นขึ้นบ่
โอ้
แม่นี่เป็น
เป็นบันได
เออเป็นบันไดยาวๆเลยบ่
อ๋อนี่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 คาดนี่เทคาดนี่
แม่นบันไดอยู่ข้างๆ
ทั้งค่ะ
เทคาดมานี่ตัวนี้
เออ
ตัวนี้เลย
ห้องนั่น
คาดแบบคาดต่ำตัวนี้ รถคันได้กายขึ้นแน่นี่ เขาเรือนใหญ่แล้วก็
โอ้ยังหลายขั้นตอนพี่น้องเลย ยังหลายขั้นตอนอยู่อันเดี๋ยวแต่ว่ามาบัดนี้นะมันเป็นทรงแล้วบัดนี้ เป็นห้องเนาะ
แม่
หนึ่งสอง
แล้วก็สามอยู่ได้นี่
สาม อยู่พุ่นนะ
อยู่นี่นี่ก็ห้องน้ำ
ห้องน้ำทางผลพี่น้องเลย ข้างนี้เฮือนครัวข้างนี้
ใช้เฮือนครัว
เฮือนครัวข้างใต้
อืม
ครัว
ใช้ห้องน้ำบัดนี้
ห้องน้ำอยู่ในนี้ได้ครัว
โอ
ห้องน้ำอยู่แจนั่น้ เออเจ้า
หลายห้อง
แบบว่าโบโบต้องย่างออกไปแข่งผ้าแข่งพ้นออกไปอีกนะห้องน้ำนี่
แม่
<laughs>
<laughs> ข่อยคากแต่อันเป็นห้องเป็นห้องนอนนี่แหละบ่นาย
แม่นอยู่
สบาย
ทางนี้นี่เป็นอันเฮือนครัวเบิดเลยบ่กว้าง
เพิ่นครัวยาวไปเลยบ่
แม่น เป็นครัวง่ายไปเลย
ถ้าว่ามีเนื้อที่นี่คือจะเอาทั้งทั้งหลังพอได้นี่เนาะแม่นบ่
แม่นจะทางพร้อมแต่ละ
ๆอ่ะ
เป็นนาทีห้อมโพด
อันนี้เนื้อที่เพิ่นบ่หลายพี่น้องเลย เออเตอ คักกะลีอันนี้นะ
ห้องนอนสิได้แต่สองห้องนี่บ่นี่
สาม
สามบ่
หนึ่งสองสามอยู่ในนี่
โอ
สามอยู่หม่องแน่
้
อืม
เฮ้ยเรามานอนก่อนนั่นเนี่ยทันได้มื้อนี้มื้อคืนนี่
<laughs> แล้วว่าพันดีซ้ำเนาะเมื่อคืนนี่เนาะ
แม่
ทางแม่ใหญ่แล้วว่าพันนะนะ เพิ่นเอากบมาให้ซองซองห้อยแล้วว่ะอ๋อผุนสร้างเพิ่นขึ้นโค้งหลังคาแล้วพี่น้องไง
กำลังใส่เป็นของทรายเป็นลม
สีทะเลเพื่อนกับสีทะเล
สีทะเลเนาะ
คู่ คู่ของพ่อฮะนี่บ่แม่นคู่ฮักเด้พี่น้องเลยเป็นคู่ชีวิตเลยเด้พี่น้องเลย <laughs> เราเห็ดโอ้เขาเลยกะเลยได้นี่นะเฮ้ยเฮ้ย คักกะลี แต่ละห้องนี่ความกว้างนี่ สามเมตรมณฑล
สามเมตรห้าสิบ
ฮะ
ครับ
สามเมตรห้าสิบ
โอ้
สามเมตรห้าสิบ
กว้างเนาะ
โอ้ อย่าเข่าสี่ผุนเนาะ
สามเมตรห้าสิบ
อืม โดยสามเมตรห้าสิบผุนพี่น้องเลย
แต่ละห้องสามเมตรห้าสิบมณฑลเลยบ่
แม่น
โอ้เกือบเข่าสี่เนาะ
นี่พี่น้องเลย ถือว่ากว้างห้องใหญ่ที่สุดเลย
อืม แมนแมน โอเค อ่าทางแม่เฮาเพิ่นน่ะฮ้อนแดดได้บ่นาเอ้ยให้เพิ่นไปโฮมรถเฮาก็สิได้กลับแล้วบาดนี้
ไป
โดยสิได้กลับเด้อพี่ว่าเด้อบัดนี้เด้อโดย เพราะว่าเอากะ พวกเฮากะมาลิ่นน้ำเพิ่นกะ โดดๆมาเทื่อนึงหั้นนะพี่น้องเอ้ย ทิศเมื่อกี้นี่ทิศอ่าก่อนน่ะบ่ได้มา <laughs> ทิศก่อนน่ะบ่ได้มาทิศก่อนนะ
น่าจะได้ไปซื้อทูบได้นี่
ฮะ
ทูบเบิดเลย
ซื้อทูบเออทูบมาจอด
แม่น
อ่า
ยังกล้องหนึ่งกับพอดี
กล้องเท่าได้เดียวนี่นะ
แสนสี่
โอ้ถึงข้าวบ่น่าเพิ่นจอดเสื่อมตะกี้นะ สามสิบห้าพันกีบ
อืม
อันนี้เท่าไหร่นี่ฮะ
แสนสี่สิบ
แสนสี่
กับหนึ่งนี่
แมน
โอ้ชื่อแก๊สชื่อเป็นแก๊สยังไงเลย
คือบ่ซื้อเป็นแก๊สโลด
บ่บ่ยังอันเดียวนึงก็พอแบบนี้นะ
โอ้สีมันสิแล้วเลยได้เนาะ
เดืออีกซ้ำ
เมื่อก่อนนะกล่องหนึ่งอันนี้นะ สามสิบห้าพันกีบ
สามสิบห้าเขาซื้อแต่ก่อนน่ะ
มันก็ลายชนิดไหน
หึ
ตู้ตู้เรื่องตู้จอดก็มันลายชนิด
นี่ชนิดดีชนิดบ่ดีนะโอ้มันบ่ฮีบเลยนะ
ลายชนิดใด ชนิดหนึ่งมันแข็งปัดแค่เล็ก
ว่าตัวหนึ่ง
อืม
ซอด
ตัวหนึ่งกะสี่สิบพันตัวดีเนี่ย
อืม
มันมีหลายรุ่นหลายแบบคือว่า
ดีนะแม่นแท้
ตัวนี้มัน เชื่อม เล็กบ่บ่ซอดได้เล็กบาง
อืม
แม่นแม่น
บ่ซอด
ตู้เฮาน่ะตู้ใหญ่เด้
โอ้มันก็ใหญ่เหมือนกันแล้ว
ตู้ห้าร้อยแอมป์
อืม
มันก็ใหญ่พอสมควรเนี่ยตัวนี้
สร้างเล่านี่ก็สองคนเฮาก็ว่าถือว่าไวอยู่ได้เฮาเบิ่งเราเฮ็ด
ตู้สีเหลืองนะสีส้ม
นี่ตัวนี้ใหญ่เลยตัวนี้ว่าบ่น้อยใหญ่เลย
ตู้สแตนเลสเฮาก็เคยเชื่อมอยู่ มันให้ปรับง่าย
เขาว่าไว้สร้างมันค่ะไว้อย่างนี้ค่ะ
ไวไวสองคนก็ยังว่าไว
ไว้นะ
ทำเวียดเขาว่า แต่เจ้าว่าผู้จะทำเวียดก็แล้วค่ะว่า
<laughs>
โอ้แต่ว่าทางในบ้านยังไม่มีใครจะเฮ็ด
อืม
เออ
เราจะได้เป็นแสนบ่ได้
อยากได้อันค่าแห้งนะ
แม่นเฉพาะมุงหลังคานี่นะ
อืมแม่นแหละ
แม่นเลยแม่นอยู่
แสนหนึ่งก็แล้วนะ
อันนี้ลาวาแล้วก็ต่างเฮ็ดให้พี่น้องลาวา
แล้วนี่
อืม
แม่น
อืม
พี่น้อง
แทนที่จริงนี่มันก็ บ่บ่เอาทำนี่อยู่แล้วลื่นลื่นนี่อยู่แล้ว
เขาตามเขาเจ้าเว้านะ
อืม
บ่รุดแสนคือว่าแหละ
อันนี้
แม่นแสนเท่านั้นนะ
แม่น
โอ้ยไหลเชื่อมือหนึงก็ยังบ่แม่นง่ายแล้วเนาะ
อันนี้นะขนาดเสื่อมน้อยเดียวก็น้ำตาล่าง
อืม
อืม
น้ำตาไหลได้เจ็บหูเจ็บ
นั่นแหละ
อืม
ตาแท้ได้นี่
เชื่อมผู้เดียวนะ
แม่น
อื้อหน้าลอกเป็นเท่าใดแล้วอืม
เชื่อมผู้เดียวไม่ได้เชื่อม
เออรับเก่งเลย
อืม แล้วถือว่า
กันเทือนสองห้องใครแน่ใช่ป่ะ
อันนี้มันกว้างเนาะ
อืม
โอเคเฮ็ดบ่บ่ บ่ละเอียดคือคนมือเพิ่นนี่แล้วไป ช่างโต
อืม
โอ
อืม
เราหา
้
จอดเด็กเด้มันบ่อยากถนัดเด้
คนละเอียดแล้วนะ
เอออันนี้ผู้ใหม่นี่เขามาต่ออีกบ่นี่นะ
บ่ก็โทษเล่าแล้วนี่
อืมเราเราเห็น
อ๋อ
แล้วเขาเฮ็ดเทือนเขาหนนะ
เราเห็นละเอียด
เพราะว่าลาวนี่
จ้างช่างอื่นแล้วไปลำเขา
วัด เฮ็ดวัดกันนี้
เพราะว่าลาวนี่
อันนี้
โอ้แล้วไปลำ
มีประสบ เรามีประสบการณ์มาแต่ไทยเด้
อืม
แม่น
อ
การเชื่อืมกันอย่างเราที่รู้จัก
ม ที่ถนัดเนาะ
อืม
โอ้เฮาเฮ็ดบ่เป็นเบิ่ง
บางคนก็จูดเล็ก
เราแต้มมาซื่อๆเขายังเฮ็ดได้
จูดเล็กยังบ่ทันเปื่อยไปหยังซี่มันก็ เป็น
รูปห้างเฮือนแต้มมาซื่อๆ
ขี่นกกระจาไปซื้อมันก็บ่ได้แหละเนาะ
ก็ยังเฮ็ดได้
อืม
ก็
ก็ยังถือเป๊ะ
แม่นแม่นถือว่ามาตรฐานแล้วเออเก่ง
อืม
เฮาอยู่บ่เป็นเฮา
เก่ง
ทั้งนั้นออกแบบให้ทั้งนี้ใส่เฉย
แม่นแล้ว
อืม
ถือว่าเข้ากันแล้วสัน <laughs> กับสร้างเพิ่น แบบว่า
ส่วนหลายส่วนหลายเนาะเราก็เคยไปต่อเติมอยู่ทาง
เราเป็น
ระยองตะกี้ก็
เขียนมาเป็น
เขาวาดแบบออกแล้วใดเราก็มาไล่เชื่อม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 ไป
วาดแบบเอาซื่อๆบ่แม่นเป็นหลังในวาดเอาซื่อๆได้
วาดเอาซื้อก็ยังเข้าใจแล้ว
เออ
เออเรามา
อืม
มาเฮ็ด
อืม
แล้วก็ถือว่าโอเคเป๊ะๆแม่นบ่เราตามพ่อเพิ่นเว้านี่อ่าเตอถือว่าได้เรื่อง
แม่น
มาพิษตัวนี้นี่
พี่น้องเลย
ได้ย้ายใหม่
พิดเสา
เออพิษแต่สาวทำมิตรผู้เนาะอืมเท่านั้นแต่ซื้อถือว่าถือเบิดเหลือนั่นพี่น้องเลย โอเค
รถคันสีฟ้านี่ก็แม่นบ่
บ่
<laughs>
สร้าง
จ้า
โอ้รถช่าง
พี่สีแดงพี่รถเพิ่นน่ะทั้งพ่อใหญ่เพิ่นมีบ่เล่อยู่
อย่าลืมเด้อว่าชื่อเลขกันเด้อ
เราได้หลาย โอ้เรื่องเสียงมึงอยู่
บ่ได้
เออ
บ่ได้ซื้อแต่โดนน่ะได้เลขนะ
ลองมึงดู
อ๋อเลข
ลองเบิ้งลองเสือมัน
เลขเลขมันก็เลขครบเลข
แล้วกบกับแบ้
โอ้ลองเบิ่งเนาะ
ชื่อเฮา เสีย
<laughs> บ่ได้ซื้อแต่โดนอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้มาฮอดนี่อ่าก็สิเป็นคลิปสุดท้ายของการมาเยี่ยมยามถามข่าวทางอ่าครอบครัวของอ่าแพรว่าเพิ่นเนาะหรือว่าแม่ฮักกับแม่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนฮักของอ่าพ่อแม่น้องมินตาเนาะพ่อฮักนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าสำหรับมาฮอดนี่แม่น้องมินตาก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนเด้อพี่น้องเอ้ยที่เข้ามาติดตามและก็ให้กำลังใจตลอดมาเนาะที่สำคัญสุดๆแล้วก็เข้ามาแล้วก็แม่น้องมินตาต้องขอขอบคุญขอบคุณหลายๆที่บอกขามโฆษณาพี่น้องเลยเพราะว่ารายได้จาก YouTube นี่ก็ แม่นมาจากโฆษณาพี่น้องเลยถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะขามโฆษณาแม่น้องก็แม่น้องมินตาก็สิบ่มีรายได้คือเก่าแหละพี่น้องเลย อ่าแม่น้องมินตาก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเบิร์ดสุขุสุคนเบิร์ดสุหมองสุมอนเด้อพี่น้องเลยที่ อ่าให้กำลังใจตั้งแต่ต้นจนจบคลิปพี่น้องเอ๋ยแต่ละคลิปก็ได้เนาะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆโอเคพี่น้องเอ๋ยเอาไว้พบไว้พ้อกันในคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี